ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะวันนี้นะครับก็อยู่กับผมครับในรายการ Vania Game Review นะผม โอเคมา The Walking Dead DLC 400 วันนะฮะก็คือไอ้ 400 Day นะครับ ก็มาถึงจุดสุดท้ายแล้วนะฮะที่ผมจะเลือกเล่นก็คือ Shell นะครับ นะ SHEL Shell มา เป็นสุดท้ายละ ขอบคุณที่ติดตามกันด้วยนะครับผมนะฮะ ถึงว่ายอดวิวจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ก็เถอะตอนผม cast เกมเนี่ยยอดวิว cast เกมไม่ค่อยเยอะนะฮะ แต่ไม่เป็นไรนะครับสักวันเดี๋ยวผมก็อาจจะประสบความสำเร็จก็ได้นะปั๊มนี่อีกละ แล้วใครดีกีตาร์ ดูว่าเป็น sound ประกอบ sound ประกอบเอาเยี่ยนี่ดีนี่หว่า ใส่กูนึกว่า sound ประกอบ
Wait.
รอก่อน มึงบอกว่ารออะไรวะเวทอะไรเนี่ย ยิ้มเลย เชล236อ๋อวันที่236
Sister's getting pretty good.
เฮ้ยเชลน้องสาวมึงนี่ทำได้ดีมากเลยนะเนี่ย
Thank you for doing that.
เบกามีครูที่ดีเนี่ย
On besides, everything else.
Yeah. Growing up in a world like this.
โอ้ยดิ้นรนในโลกแบบนี้เนี่ยมึงคิดอะไรของว่าไงมึงคิดว่าไงอะ
I don't know.
กูไม่รู้
I know it's changed me. Well, all of us.
ฉันไม่รู้สิฉันรู้ว่ามันจะเปลี่ยนฉันไป ฉันหมายถึงพวกเราทั้งหมดอะ
Kid.
เบคก้าเป็นเด็กที่ดีนะ เวลาแย่ๆแบบนี้
Experiencing some of the shit
อะไรวะเธอก็ยังร่าเริงได้แบบนี้
Thanks.
นี่กูแปลมั่วเนี่ยอ่ะขอบคุณสเตฟานี่ มา ทำไมมึงไม่เล่น Dragon Force เลยวะไอสัตว์
Becca, that was great.
เออเบคก้าทำได้ดีมากเลย
Thanks, sis. You think we can do something like every week?
ขอบคุณนะพี่สาว แต่อะไรวะ
That sounds like a great idea.
จะให้กู ทำงี้
Maybe we can all get in on it, like some kind of weekly talent show.
ทุกอาทิตย์เลยเหรอ อ๋อ มันหมายถึงว่ามันจะขอให้เบคก้ามันดีดกีตาร์ให้ดูนะฮะ
Music in our lives. Did I ever tell you that I used to play in a band?
Yes, Roman, you've told us. She doesn't want to hear about it again.
All right, all right.
มีชื่อโรมันใช่ไหมไอเกียน
Let's get back to work.
ว่ามาไปทำงานกันดีกว่า
Oh, and thanks to Boyd's hard work on the vegetable garden, we're having
ขอบคุณทุกคนนะที่ทำงานหนัก
Okay.
วันนี้เรามีซุปให้กินคืนนี้นะ
You want to help me and Shell do the supply inspection?
Cool.
อยากจะช่วยกูและเชลดู supply ไหม
The guns.
คู่
Cool. Actually, I wanted to make sure our blades were in good condition first. No rush on the flashlights.
Shell, when you get a sec, meet me out back. Help me feed the
เอ้ย ขอเวลาหน่อยนะเชล
Sure
มาหากูหน่อย Sure thing ไปหาโรมันนะครับ ดูว่าคุยกับคนนี้ก่อนวะ ดูดิ คุย
What did Roman want?
โรมันต้องการอะไรเหรอไม่รู้สิ
Yeah, in a sec.
แล้วไอ้เหี้ยนี่ล่ะ
You guys need help?
ต้องการความช่วยเหลือไหม
Nah, we got Right, Becca?
โอ้ย
You go ahead and help Roman out back.
ไม่เป็นไร ไปหาโรมันเถอะอ้าวไอ้เหี้ยกูจะมาช่วยบอกไปหาโรมันโรมัน GTA IV ป่ะเนี่ยช่างเหี้ยนะฮะ Coffee
God, what I wouldn't give for a cup of coffee in the morning.
กาแฟประตู ไป อะไรวะเนี่ยเอาห้องเล็กๆแบบนี้ อะไรวะ ออกไปดิวะ เอ้ยเหี้ยเหี้ย
Oh, you scared me!
อ๋อมันถูกมัดอยู่นะครับ
He's hungry. Guess he knows it's feeding time.
เอ้ย แม่งทำให้กูกลัว เขาหิวแล้วเขาจะถึงเวลาอาหารแล้วล่ะ ให้อาหารนี่กับหมา
I feel bad for it.
กู รู้สึกไม่ค่อยดีเลย
Yeah, well, at least we found a way for him to be useful. You know,
ใช่ มันเป็นทางเดียว เราใช้ประโยชน์จากพวกนี้ได้อะ
sister said she wouldn't mind doing this.
Roman, we've talked about this. Becca doesn't need to deal with this kind of thing.
Listen, I know you think that giving her an easy life is what's best, but it's really not.
เอ้ย แปลว่าเหี้ยอะไรกันบ้างก็ไม่รู้ This far from easy life
This is far from an easy life, Roman.
โอ้ยนี่มันไม่ใช่ชีวิตที่ดีเลยเนี่ย
You know what I mean. She needs to know the sacrifices we have to make to survive in this world.
เอ้ยเขาต้อง เธอไออีเหี้ยนั่นน่ะ ไอเบคก้ามันต้อง
As long as she knows how to protect herself, it's fine.
รู้ถึงการ เสียสละ อะไรสัก อย่าง
I don't want her to stop caring about people.
Okay.
มันบอกว่าอะไรบ้างวะ
What's that one eating?
ฮะอะไรน่ะ
I don't know. I'll check it out.
ไม่รู้สิเดี๋ยวไปดู
I gotta get back out front. Looking forward to that soup.
โอเค เดี๋ยว กลับไปข้างหน้าหน่อย เจอกันนะ อะไรวะ อีนี่ มีอะไร แดกระเบิดเหรอ Look and Walker อ่ะ เอาเข้าไปดีวะ
Oh,
โอ้
God.
โอ้ God โอ้พระเจ้า อะไร พระเจ้าไม่ได้ช่วยมึงนะ อะไรเหรอ เข้าไปดิ กระต่าย
Ugh.
เอาอีเหี้ยนี่มันมา อีที่มันเป็นแฟนกับอีตาน่ะ อีตาที่เราเล่นลูเซลแล้วมันยิง sniper ใส่เราอ่ะ น่าจะใช่ครับ หน้าเหมือนกันอยู่ ผมคิดว่าน่าจะใช่นะ โอเคมา กลับไปข้างในดีกว่า ไม่อยากยุ่งมาก เดี๋ยวโดนแดก อุ้ยเหี้ย
Oh, Jesus, don't ever fucking do that again!
โอ้ยเหี้ยมึงอย่าทำงั้นอีก มึงอย่าทำอีกรอบนะ
Whoa! What's your problem?
โอ้ย เกิดอะไรขึ้นฮะ
I do this all the time. You don't get all pissed off.
I'm sorry.
อ๋อขอโทษที
It's
ฉันแค่
just the watchdogs.
เห็นไปดูแล สุนัขมาน่ะ
I guess they found a puppy.
ฉันคิดว่าฉันเจอลูกหมาอะลูก
A puppy?
Yeah.
หมาเหรอ
I guess it just
ใช่ ฉันคิดว่ามัน แค่
got to me. You know, it was
อะไรวะ
so little. You don't think about babies anymore, but after a while you just kind of accept this is it.
Yeah.
เอ้ย
I guess you kind of forget.
Right?
เออขี้เกียจแปล โอเค ดูมันพูดไปนะครับ
There it is. You see it and you want to protect it and
เออถ้ามึงเห็นแล้วมึงอยาก
now it's gone.
ถ้าหากมึงมีสิ่งที่อยากปกป้องแล้วก็ มึงไม่สามารถปกป้องมันได้
Next, we can put him out there instead. He'd make a better watchdog anyway.
Becca.
Shel,
เออเชลเบก้า
Something's going on outside.
เอ้ย มีบางอย่างที่เกิดขึ้นข้างนอกอะ
I don't know, something bad.
อะไรอะ
We gotta find Roman.
ไม่รู้สิ อะไรที่แย่มากๆเลย เราต้องไปหาโรมัน โรมันเหรอ อ้าวเขาอะไรอะไร
Come here,
เฮ้ยมานี่ทุกคน
everyone.
Come on, we gotta find Roman.
ชิบหาย เฮ้ย เราต้องหาตามหาโรมัน อ้าว ไอ้เหี้ย ใครอะ
Jesus.
Jesus
My God, what did you do?
เฮ้ย
All I did was put on the blindfold and bind his wrists.
ทำอะไรวะ
Somebody else beat him up. He already had the cuts and bruises.
Watchdogs caught him trying to steal supplies.
Is he bitten?
No. They didn't get that close.
อ่ะเขาโดนกัดไหม ไม่ แต่ก็เกือบไปแหละ Who is he? Who is he?
Who is he?
เอ้ย เขาเป็นใครวะ
No idea.
เออไม่รู้สิ
Speaks English.
ฉันว่าเขาไม่ได้พูดภาษาอังกฤษด้วยนะเนี่ย
Second break-in we've had in the last couple of weeks. Last time we couldn't catch them, and they got away with more medicine than we could afford to lose.
Well, we all know what it's like trying to survive out there. He just came in here for food. Let's just give him some and send him on his way.
But what if there are more of them? He could have been scouting.
อะไรวะ
He could be part of a larger
Too dangerous to let him go.
If there were more, I think we would have seen them by
We could let him go. อ๋อปล่อยไปดีกว่า
We can't take the risk of letting him go, but why not let him stay?
I
ทำไมไม่ให้เขาอยู่ ล่ะ
guess that would be okay.
ฉันว่ามันน่าจะโอเคนะ
More hands keeping the place secure.
Boyd, we don't need any more people here. And look
อ่ะเราไม่อยากต้องการคนเพิ่มอีกแล้วอ่ะ
He can't even speak English.
เอ้ยเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้
This group works because we know how to communicate.
Maybe you are right. We find a way to help him.
We can find a way for him to help.
อ่ะเราจะต้อง
Well, he's not staying here.
หาทางช่วยเขาสิ
You let in a stranger, and everything starts breaking down.
The last time we did that, we lost Bree.
Oi.
And then Vernon with that goddamn boat.
Vernon and the boat are the reason the group fell apart. Not trusting strangers.
อ๋อ มันคือแบบมันเคยโดนทรยศมาแล้วรอบหนึ่งนะครับ ก็คือมันคนที่ชื่อเวอร์นอนเนี่ย มันขโมยเรือไปนะฮะ
That's when our group fell apart.
He can't stay here.
เอ้ย เขาอยู่นี่ไม่ได้เว้ย
I agree. Keeping him here is not an option.
กูเข้าใจละ
In his condition, he'd be a drain on our
Keep เอาเขาไว้คงไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีแล้วนะ แล้วก็ปล่อยไป
Look, we all know what we're talking about here, so let's stop dancing around it. We either let this guy go and take our chances, or we kill him.
Fuck you, Roman. Are you serious? You right? Are you serious?
Christ. Are you serious?
Jesus Christ. โอ้ มึงเอาจริงดิ
It's gotta be one or the other.
โรมันพูดถูก เอ้ยเขาอาจจะ เป็นกลุ่มของกลุ่มอื่นคนของ
We're letting him go.
กลุ่มอื่น
It's the only right thing to do.
I'm telling you, we can't do that.
But killing him? Is that really the answer?
แต่ว่า ฆ่าเขาเหรอนั่นไม่ใช่คำตอบที่ดี
Bethany, Boyd,
นะคำตอบที่ดีเอา
you two don't think we should kill him. We know where Joyce and Clive stand on the subject. You're the swing vote here, Shel. What's it gonna be?
เอ้ยมึงจะความคิดเห็นว่าไงล่ะ Set him free
We have to set him free.
เออปล่อยเขาไปเถอะ
We can't.
He's not even armed. We can't just kill him. This isn't in self-defense.
Isn't it, though? If it means he can't come back to hurt us?
That isn't the same thing.
เอ้ยเขาจะ กลับมาทำร้ายพวกเราป่ะเนี่ย
Time.
Joyce, that was a long time ago.
แต่ว่าครั้ง ล่าสุดเรา
If we kill this man, then we're giving up a part of ourselves that we can never get back.
ก็คือไอ้เหี้ยพวกนี้ มันเคยโดนทรยศมารอบหนึ่งแล้วใช่ป่ะที่เราแต่เราไม่รู้เรื่องนะเราเป็นผู้เล่นนะก่อนหน้านี้คือมันโดน ทรยศมารอบหนึ่งแล้วมันจะไม่ไว้ใจใครอีกนะครับ
I'm not ready to let that go.
อีเหี้ยนี่อีแก่ เอ้ยโรมัน
Cut him free.
เอ้ยปล่อยเขาไป เถอะ
I hope you guys know what you're doing.
เอ้ย
Give him some food, 3 or 4 cans, just as a gesture of good faith.
ผมหวังว่ามันคงรู้ว่าต้องทำไง ให้อาหารเข้าไปไม่ก็สามไม่สามหรือสี่กระป๋องนี่แหละ
Get him out of here. I don't know if you can understand a word I'm saying,
เออ รู้นะอาจจะไม่เข้าใจ
but you better understand this.
คำพูดที่กูบอก
You came this close to death today.
ถ้าหากมึง เข้ามาใจ เข้ามา
And if you ever,
ใกล้ความตายมากเข้าไปเอ้ย
ever come near this place again, or tell anybody where we are,
มึงเกือบตาย แล้ววันนี้ มึงอย่าไปบอกใครนะว่าบ
wish you had died today.
อกทุกคนเอ้ยบอกใครอื่นว่าเราอยู่ที่นี่ แม่งลิ้นพินกัน ลิ้นพันกันไอ้เหี้ย โอ้โรมันเซ็งเลยกูไม่ได้ฆ่าคน ไม่เป็นไรมึงค่อยไปฆ่าใน GTA IV เอาก็ได้ มีอะไรอีกวะ เนี่ย
Do you have any fours?
เอ้ยมีโฟร์ไหม
Nope.
ไม่ เล่นไพ่ ป๊อกกันอยู่
Do you have any sevens?
อ่ะมี7ไหม7เหรอ7อ่ะ
Yep.
ไม่ใช่มี มา
I miss playing guitar for everyone.
โอ้ยฉั
It was stupid, but
นคิดถึงการเล่นกีตาร์ให้คนฟังจังเลยฉันหมายถึง
fun. Why don't we do that anymore?
มันเป็นเรื่องที่โง่มากเลย
Since the attack, there's a lot we don't do anymore.
I shouldn't have let that guy go. Boyd would still be alive and everything would be the same.
เฮ้ยเราไม่ควรจะปล่อยไอ้ เหี้ยนั้นไปเลยเนี่ย
Boyd agreed it was the right thing to do. Anyway, Roman's obsessed with keeping this place secured now.
You know that's impossible, right?
Well, after last time, Roman isn't taking any chances.
หลังจากตอนนั้นมา เราโรมันจะ
I should fix the loose board behind the storage lots.
ไม่คุยกับเราอีกเลยเนี่ย
Becca, are you sneaking out again?
เฮ้ยเบก้าย่องไปอีกแล้วเหรอ
Did anyone see you leave?
มี ใครเห็นมึงป่ะ
No, no one saw me.
You've got to stop doing that.
ไม่มีใครเห็นกู
You're going to get us both in a lot of trouble.
เฮ้ย มึงควรจะหยุด ได้แล้วนะ
I don't see why it's such a big deal.
We had another break-in just last month. Becca, you know what it means if someone were to see you and follow you back here.
No one is following me.
ไม่มีใครตามกู มา
Everyone else out there.
Shel, I need to talk to you.
เชล กูต้องการจะคุยกับ มึง
It's open.
เปิดเลย
What's going on?
เกิดอะไรขึ้นล่ะ
Hey, Becca.
เฮ้เบก้า
Hey.
เฮ้
When you get a sec, I need you to come out and talk to me.
ขอเวลา หน่อยเข้ามาคุยกับกูหน่อยมันสำคัญมากเลย
Okay.
โอเค
I'll be outside. You'll see me.
อ่ะ กูจะอยู่ข้างนอกกันนะ
Is this about Becca?
เกี่ยวกับเบก้าเปล่า
Just come see me.
อ่ะ มาเจอกูแล้วกัน
What was that all about?
อะไรอ่ะ โดนมา เรียไป
Probably nothing. Don't worry about it.
บางทีก็ ไม่มีอะไรมั้ง
He said it was important.
อย่าใส่ใจเลย
Yeah, well, these days everything's important to Roman. Stay here. It'll be just a minute. I'll fill you in when I get back.
Where the fuck is Roman? อยู่ไหนวะเนี่ย โรมัน เดินทางโน้นใช่ไหม เฮ้ย อะไร
How come no one's watering these?
โอ้ย ช่างเหี้ย ภาพวาด เอ้ย ไม่ต้องไปดีกว่า เราไปหาโรมันดีกว่านะ อย่าเสียเวลา อะไรวะนั่น เดี๋ยว อ้าว โรมันอยู่นี่เหรอ
Roman?
โรมัน
Good, you're here.
เออ ดีจัง มึงอยู่นี่
What's this all about?
อ่ะ จะพูดอะไร
It's Stephanie.
อ่ะ สเตฟานี
What happened?
เกิดอะไรขึ้นล่ะ
We caught her trying to escape.
อ่ะ เธอพยายามจะหนี
Maybe she wasn't.
เออ บางที เธอก็ไม่นะ
Maybe she just wanted to get outside these walls for a while.
เออ บางทีเอาก็
Ever since the
บางทีเขา เธอก็อยาก
incident, made this place feel,
ออกไปจากกำแพงนี่เหมือน กันนะ
I don't know, oppressive.
We've made it safe.
เราทำให้มันปลอดภัย
She was definitely trying to escape.
แล้ว
She had most of our ammo and medicine with her.
เออ
She screwed us, Shel.
อ๋อ ไอสเตฟา นี่อ่ะมันพยายามจะขโมย
All of us.
อาหารและ
Now we're in that position again where we can't keep her here and we can't let her go.
ยาแล้วก็กระสุน ไปนะครับ แล้ว ก็หนีออกไป
You do know why I'm telling you this, right?
No
Yeah. You want me to take care of it.
You and Boyd were the ones who fought to let that guy go. Convinced us all to take that chance. Well, we did. And it was wrong. And now Boyd is dead. We're beyond the luxury of taking chances now, and I need to know that you're with us 100%.
ไอ้เหี้ยอะไรวะ I will do it. She's one of us. อ๋อ
But she's one of us.
เฮ้ย
This is different.
เธอเป็นพวกเรานะ นี่ มัน
No, she's not.
ไม่ใช่นี่
Not anymore.
ไม่เธอไม่ใช่ ไม่ใช่อีก แล้ว
She tried to sneak out and leave us without any medicine or extra ammo.
เออ เธอพยายามจะย่อออกไป แล้ว
She knew that could mean the death of any one of us.
อ๋อ พยายามจะขโมยน่ะ นะ
You got your gun?
บอกแล้ว ปืนมันอยู่ไหน
It's in the camper.
เออ อยู่ในรถแคมเปอร์
Give you a few minutes to get your head together.
เอ้ย
God, what do I tell Becca?
เออ กูจะบอกไปกล้าไงเนี่ ย
That's up to you.
ขึ้นอยู่กับมึงแล้วล่ะ
Whatever you say, I'll back you up.
จะพูดอะไร ก็ได้ เอาให้ได้ เอาให้อยู่แล้วกัน จะพูดไงกับเบก้าดี
Shel,
เศร้าเลย เชลเกิดอะไรขึ้น
what's wrong? Am I in trouble?
กูเป็นปัญหาหรือเปล่าเนี่ย It's nothing.
It's nothing.
Nothing.
Nothing you have to worry about.
โอ้ย ไม่ได้เป็นเรื่องที่มึงต้องกังวลหรอก
Shel, just tell me.
เชล บอกกูมา
Someone was caught trying to steal our supplies.
โอ้ย มีบางคนพยายามที่จะขโมย
Who?
supply ออกไป ใครล่ะ
Stephanie.
สเตฟานี
Oh my God.
โอ้ ชิบหาย ไม่กอดเลย
The hell did she do that for?
เฮ้ย
Roman says we have to...
เธอทำงั้นทำไม
Kill her? Yeah. Why would she do this to us?
Kill her. She's just scared.
She's just scared. She made a mistake.
เออเธอก็แ
That'll be her last mistake.
Becca,
ค่กลัวมั้ง
Stephanie is your friend.
เฮ้ย สเตฟานีเป็นเพื่อนมึง
Was my friend.
เคยเป็นเพื่อน
Roman wants me to do it.
เฮ้ย โรมันต้องการให้กูทำอ่ะ
I'm sorry.
กูขอโทษ
Let's just get it over with. Your gun's over there,
อ่ะ เรามาจบเรื่องนี้กันดีกว่า
in the drawer.
ปืนมึงอยู่ในนี่ อยู่ในลิ้นชักเนี่ย ปืน
I don't want this to be who we are.
กูไม่ต้องการ เลย
Just let me do it then.
งั้นก็ปล่อยให้กูทำเถอะ ไป No I will do it.
No, I'll do it.
อ่ะ กูจะ จัดการเอง
You shouldn't ever have to do something like this. I just need a second.
เออ กูต้องการเวลาแป๊บนึง
This really sucks.
โอ้ย แย่จริงๆ
Yeah, it does.
ใช่ มันแย่
You know, we don't have to do this.
เอ้ย เราไม่ต้องการ
We can just go.
เราไม่ต้องทำอย่างนี้หรอก
What?
เราก็แค่ไป อะไร นะ
We've survived on our own before. If we just go, we can be out of here before anyone can do anything about it.
Are you crazy?
ไอสัตว์จะ หนี
Where would we go? There's nothing out there.
เฮ้ย เราจะไปไหนอ่ะมันไม่มีอะไรข้างนอก นั่นเลยนะ
As long as we're here, we're safe.
เรา อยู่ที่นี่ตั้งนานแล้ว
The group will protect us.
พ วกเรา ปลอดภัยโรมันจะปกป้องพวกเรา
But for how long?
I don't know, longer than we'd survive out there. Besides, you know the rules. If we try to leave, Roman will hunt us down.
แต่ว่าในนี้มึงรู้ กฎ ถ้าหากเราไป โรมันจะไล่ล่าพวกเรา
We don't have a choice. This is who we are now.
เราไม่มีช้อยเลือกแล้ว
Shel,
เชล
it's time.
ถึงเวลาละ Drive away kill Stephanie ได้คิวได้คิวได้คิวได้
I don't ever want to put you in danger.
ฆ่าทิ้งดีกว่า ครับ เอ้ย กูไม่อยากให้
If that means this is what we have to become,
มึงเอาอยู่ ไม่อยากให้มึงเป็นอันตรายอ่ะ
then it is what it is.
โอเค ฆ่าสเตฟานี่ดีกว่า เบก้า will remember this เบก้าจะจำ อ๋อ จำไปเลยนะครับ มา ปืน ให้กูยิงเองไหม โอเค
I'm sorry.
อ่ะกูขอโทษ เบก้า
Me too.
เหมือนกัน ให้กูยิงเองไหม อ้าว จบ หรือเปล่า เฮ้ย จบเลยเว้ย โอเค มาดู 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 มันยังไม่จบจริงๆหรอก โอเค อีนี่ใครไม่รู้นะครับ ในวันที่400แล้ว วอวิทยุ
We were right. There are survivors
พวกเราอยู่ที่นี่ พวกเรามาถูกที่แล้ว อ่ะ มีชีวิตอยู่เหรอ
So how many are we talking about?
เอ้ย เป็นข่าวดีเนี่ย โอเคนะ เป็นแผนที่ I'm not sure.
Around 5, I think.
อยู่แถวนี้แหละคิดว่างั้น
They left a note, so at least we know they want to be found.
พวกเขาทิ้งโน้ตไว้ อะ
I can see smoke in the distance. Probably a camp. I'm
บางทีก็เป็นแคมป์อ๋อ มันเห็นควันที่ไอ้เหี้ยพวกนั้นมันจุดไฟนะฮะ อาจจะเป็นแคมป์ ระวังตัวด้วยนะ
Of course.
โอเค มาขับไปเลย ไอ้ปั๊มนี่อีกแล้วเหรอ แม่งมีอะไรกับปั๊มนี่นักหนาวะ ทุกเรื่องแม่งเชื่อมกันแค่ปั๊มเดียวอ่ะ ไม่มี part ไหนเลยที่ไม่ผ่านปั๊มไม่ผ่านปั๊มเนี้ย
I found him.
อ่ะเจอพวกเขาละโอ้ยจริงเหรอทำได้ดีมาก Everything okay ไหม
So far, so good.
ดีมาก
I'm gonna try to talk to him.
อ่ะเดี๋ยวจะลองไปคุยดู
Wish me luck.
อ่ะอวยพรให้กูด้วย โอ้กูรักนะ ระวังด้วย เอ้ยเกลี้ยกล่อมเขาให้ได้นะ ไม่ว่าทำไง กูต้องการละกูเข้าใจละ เฮ้ย อย่ายิง <gasps> เอ้ยเฮียวินนี่หว่า
Don't fucking move.
เอ้ย อย่าขยับนะมึง
Who the fuck are you?
มึงเป็นใคร
My name is
กู
Tavia.
ชื่อเทเวีย
How did you find us?
อ่ะเจอพวกเราได้ไง I found your note.
I found your note.
อ่ะเจอโน้ตมึง โอ้ยกระดาษได้ไงที่พวกนี้ไปแปะไว้
I'm a scout for a growing settlement up north. We go out and look for survivors to rescue them.
เราอยู่เป็นทำหน่วยงานเราออกมาข้างนอกเพื่อมองหา survivor มันสะอาดมีน้ำเพื่อให้ทุกคนอยู่รอด
God, this sounds too good to be true, but
เอ้ย นี่มันอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้ แต่ว่าเชื่อได้ไง
Real. Just because you have to tell the truth all the time doesn't mean everyone else does.
Bunny. จริงเหรอ
If I didn't trust people, I'd be dead.
มึงบอกกูเองนะว่าอย่าไปเชื่อข้างนอก
I know that for sure.
ไปเชื่อคน
People can care about you if you let them.
Like Leland cared when he let you run off alone.
That's enough, Becca.
ลีเลนอ๋อลีเลนตายเหรอ
One thing from Danny, it's that we have to stick together and protect ourselves.
What? That guy was an asshole.
Huh?
You should be happy he got killed before Shel and Becca joined us.
Why?
Don't worry.
อ๋อไอ้เฮียเนทก็โดนฆ่าเหมือนกัน
Wait, you find survivors?
เดี๋ยวก่อน มึงเจอ Survivor
Do you find a lot?
เจอเลือดเจอเยอะไหม
Not as many anymore, but
Well, we gotta go.
ก็ไม่เยอะนักหรอก แต่
Eddie might be there.
Wyatt.
ไว
We need people, plain and simple.
เฮ้ย เราต้องการคนนะ
You folks can decide if you want to come as a group or split up or whatever. But I don't want to be out here in the open after dark. So in a few minutes, I'm going to be getting back in my car and on my way. Hopefully, at least some of you will follow me.
Shel, why are we even listening to her?
เชล ทำไมต้องฟังด้วย มันอาจจะ โกหกก็ได้นี่
Even if she's not, I think it's better to just keep on the move.
เฮ้ย ฉันคิดว่าเราน่าจะไปดีกว่า
Staying in one place makes you an easy target. I don't care how safe you think it is.
อ่ะอยู่ในจุดเดียวจะเป็น เป้าหมายได้ง่าย
Truck stop was a death trap. It was right off the highway, for God's sake. No way you and a bunch of sick old people were gonna defend it. I don't like this, guys. We should just walk away.
อ่ะ กูไม่ชอบคนนี้เลย
I don't trust her.
เราควรจะ
Of course you don't, Russell.
เดิน หนีไปซะ
You don't trust anyone.
เอ้ย จริงด้วย I'm not lying you
I'm not lying to you.
กูไม่ได้ โกหกนะ เว้ย
How do we know that?
เราจะรู้ได้ไง
You don't. You don't have to come, but we'd be happy to have you.
I don't understand what the problem is. Are you really considering staying out here?
กูไม่เข้าใจแล้ว ปัญหาคืออะไร
Foraging for food like fucking raccoons?
หืม
I mean,
fucking เลยเห รอ
then why did we even leave the photos there?
Well, it could be a trap. What if they want
มันอาจจะเป็นกับดักก็ได้เนี่ยอาจจะฆ่าพวกเรา
Thank you. Everyone out there is batshit crazy.
ขอบคุณ
We've all seen it.
Well, we turned out all right, didn't we?
Relatively speaking.
If we wanted to kill you, we'd be dead already.
เอ้ยถ้าหากกูจะ ฆ่ามึงนะ กูคง ทำไปนานแล้วกูมี
I had a gun and snuck right up.
Well, what's stopping you?
ปืน กูมีอาวุธ กูมีทุกอย่าง
Exactly. Nothing. Look, I know you guys are wary, and you have every right to be. You don't know me from a hole in the ground. And yeah, there are some crazy fuckers out there. All I'm here to do is make an offer. You can come with me, or you can stay here.
มึงสามารถมากับกูอยู่หรือว่าอยู่ที่นี่
The choice is yours.
อ่ะ กูให้มึงเลือกละ
So, who wants to come with me?
งั้นก็ ใครบ้างที่ต้องมากับกูต้องการจะมากับกู ดูมองหน้ากัน อ่ะโบนี่หนึ่งละ วิน
Yeah, I have to.
ไวเอส กูเหมือนกัน
I'm just not sure.
กูแค่ไม่แน่ใจอ่ะ
We've been out here for so long,
เราอยู่ที่นี่นานแล้ว
seen so much bullshit. I mean, is it really worth getting our hopes up?
Of course it is, Russell. Hope is all we've got left.
But being smart, that's what's keeping us alive.
It's a safe place for everyone.
มันเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยทุกคน
Criminal activity isn't tolerated within our walls, period. You don't have to worry about bandits or walkers or anyone else.
ไม่ต้อง
We look out for each other.
ห่วงเกี่ยวกับ bandit หรือ walker เลยนะครับ
We understand. I think we've all made up our minds.
พวกเขา เข้าใจละ เราควรจะคิดได้แล้วนะ
Well, I guess we have our group. What do you want to do with these?
จะทำไงดี มองหน้ากัน เผาแม่ง
This is a good thing.
เอ้ย เป็นสิ่งที่ ดีนะ
I know it is.
กูรู้นะว่ามันทำได้ เอ้ย กูรู้นะว่ามันคือ มันใช่ วินช์
How do we know this will work out?
เราจะรู้ได้ไงว่ามันแน่ มันใช่จริงๆ
I give you my word.
กูพูดให้มึงฟังหมดแล้ว อะไรวะเนี่ย คลิก to continue มีไป เอ้า มีไปกับกู2คน อยู่ที่แคมป์อีก3คน มีลูเซล มี ใครวะ เชล มี วินช์ที่อยู่นะครับ มี YS กับบอนนี่ที่ไป โอ้ย อ๋อ จบแล้วนะครับ DLC นะฮะ ก็จบแล้ว นี่ก็เป็นซากศพ ED นะครับ อีเลวนะฮะ ซึ่งมันจะฆ่ากูแน่นอนนะฮะ โอเค มาข้ามได้ปะเนี่ย โอเค ก็ขอลาไปก่อนแค่นี้นะฮะ โอเค สวัสดีครับ ในที่สุดผมก็เล่นจบแล้วนะ สวัสดีครับ